อยู่ด้วยกันมาแล้ว สอง สัปดาห์นะคะสำหรับน้องม่วง iReader Neo สาม ชอบไม่ชอบอะไรมีความเปลี่ยนแปลงอย่างไรจะมาอัปเดตให้ฟังค่ะ เรื่องแรกสุดที่เราบ่นมาตั้งแต่เปิดกล่องนะคะ ว่าจอของเขาเนี่ยเก็บลายนิ้วมือเก่งมาก พอเราเอาเครื่องไปใช้งานอ่านหนังสือจริงๆแล้วอะค่ะ เวลาเราใช้อ่านแบบโหมดปกติ เราจะไม่เห็นรอยนิ้วมือพวกนี้เลย แต่ว่าถ้าเราเปิดเป็น dark mode นะคะแล้วก็อ่านในที่ที่มีแสงแบบในคลิปนี้ค่ะ เราจะเห็นลายนิ้วมือค่อนข้างชัดเจน แต่ว่าถ้าเราอ่านแบบ dark mode ในที่ที่ไม่มีแสงนะคะ เช่นปิดไฟเตรียมจะนอนและอ่านอีกนิดนึง อันนี้ก็จะไม่เห็นรอยนิ้วมือค่ะ เรื่องของ dark mode เนี่ยสำหรับเครื่อง Android ก่อนหน้านี้นะคะ เราไม่ชอบใช้เลยค่ะ เพราะว่าพอเปลี่ยนเป็น dark mode แล้วพื้นจอเขาจะออกเทาๆ มันยังไม่ดำสนิท มันยังมีความจ้าอยู่ แต่พอได้ลอง dark mode วัน Neo สาม แล้วเราก็รู้สึกว่าพื้นหลังเขาเข้มดีค่ะ หลังๆมาเนี่ยใช้บ่อยเลย สิ่งที่เราไม่ค่อยปลื้มสำหรับเครื่องนี้เท่าไหร่นะคะ ก็คือต้องชาร์จแบตบ่อย ต้องเล่าก่อนว่าเราใช้ eReader อ่านหนังสือประมาณ หนึ่งถึงสี่ ชั่วโมงต่อวัน ซึ่ง Android eReader ไซส์ หก นิ้วแบรนด์อื่นรุ่นอื่นที่เราเคยใช้เนี่ยต้องชาร์จแบตทุก ห้าถึงเจ็ด วัน แต่ว่าเจ้า Neo สาม เนี่ยอ่านได้แค่ สองถึงสาม วันก็ต้องเอาไปชาร์จแล้วค่ะ จากที่ไปสอบถามมาเนี่ยหลายๆคนเขาก็พูดตรงกันนะคะว่าถ้าเรามีไฟล์เป็นของตัวเองไม่ว่าจะเป็นไฟล์สแกนหรืออะไรก็ตามเอามาใส่บนเครื่อง แล้วก็เปิดอ่านด้วยแอปอ่านของเครื่องเองเนี่ยแบตมันก็จะไม่ไหลค่ะ แต่ว่าถ้าอ่านหนังสือในแอปที่ติดตั้งเพิ่มลงมาในเครื่อง อย่างเราที่อ่านด้วยแอป เมป แล้วก็ Hibrary เนี่ยแบตของน้องม่วงเราก็จะหมดไวกว่าค่ะ ซึ่งมันก็แอบน้อยนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราซื้อ Android eReader มาเพื่อจะอ่านหนังสือผ่านแอปอะโดยภาพรวมก็ไม่ได้แย่นะคะ หน้าตาน่ารักใส่ปุกปิกพกถนัดเครื่องเร็ว ghost น้อยเคลียร์ ghost ไวสำหรับเราตอนนี้นะคะ ติดอยู่เรื่องเดียวเนี่ยแหละค่ะก็คือแบตไหล น้อง Neo สาม สีม่วงก็เลยยังไม่สามารถคว้าหัวใจของเราไปได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์.